สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับก็ใกล้จะ หมดเวลาเรียนของเราแล้วเนาะเหลืออีกไม่กี่สัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้ครูจะให้นักเรียนพับ ดอกส้มนะครับ หรือดอกแก้วนะครับดอกแก้วนั่นเองใช้ธนบัตรแค่ ใบเดียวนะครับหรือแผ่นเดียวเท่านั้นดอกมันจะไม่ใหญ่มากนะครับ ดูวิธีการพับกันดีกว่า แน่นอนนะครับวัสดุอุปกรณ์ก็ยังคงเป็นเช่นเดิม นะครับก็คือกระดาษที่ตัดเท่าขนาด ธนบัตรนั่นเองของครูจะเป็นกระดาษที่เท่ากับธนบัตรราคายี่สิบบาทนั่นเองนะครับ เราจะใช้หนึ่งแผ่นต่อหนึ่งดอกเท่านั้นนะครับสำหรับดอกแก้วนะครับครูอยากให้นักเรียนพับสามดอกขึ้นไปนะครับเพราะว่าดอกมันเล็กนั่นเองนะครับ วิธีการพับก็ อันนี้ก็น่าจะง่ายสุดเนาะเราก็จะมีตัวม้วนเหมือนเดิมนะครับก็คือไม้เสียบลูกชิ้น นะครับถ้าให้ดีนักเรียนต้องตัดปลายแหลมออกนะครับมันจะปลอดภัยขึ้นนะครับ ดูวิธีการพับพับครึ่งนะครับพับครึ่งก่อนเลยพับครึ่ง ครับ แล้วก็ รีดครึ่งนะครับ นักเรียนจะตั้งไว้แบบนี้นะครับวางให้เป็นลักษณะเป็นฉากแบบนี้ครูจะขยายให้นะครับ อ่า เป็นอย่างนี้เนี่ยแม้ด้านที่เป็น พับนะครับพับลักษณะแบบนี้ แล้วนักเรียนพับ ลงมาเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ มุมด้านบนนะครับด้านขวามนบนนะครับพับลงมาให้ชนกับมุมด้านซ้ายล่างนะครับ รีด เป็นลักษณะสามเหลี่ยม มันจะมีสามมุมใช่ไหมครับมุมขวาล่าง ซ้ายล่างและซ้ายบนนะครับ เราจับมุมด้านขวาล่างนะครับขึ้นมาให้ขึ้นไปชนกับด้านซ้ายบนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ รีดให้มันคมนะครับมันก็จะกลายเป็น ซ้ายล่างและซ้ายบนมีมุมสองด้านนะครับแล้วก็ด้านขวาจะมีมุมแหลมอยู่หนึ่งมุมนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็หมุนนะครับเอามุมแหลมด้านขวาเนี่ยขึ้นไปด้านบนให้ออกนอก ออกจากตัวเรานั่นเองนะครับให้มุมแหลมมันออกจากตัวเราไป แล้วนักเรียนยกมันขึ้นมามันจะมีสองขานะครับพับเสร็จแล้วยกขาหนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วใช้นิ้วนิ้วชี้ ถ้าให้ดีนักเรียนใช้ไม้ดีกว่านะครับ แหย่เข้าไปนะครับ ให้มันกางออกแล้วก็พับลงมา จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม อยู่ตรงด้านขวามือ ด้านซ้ายก็ยังเป็นสามเหลี่ยมอยู่นะครับ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านนะครับ กลับด้าน อ่า เราก็จะมีปีกเห็นไหมมันจะมีปีกเหลืออยู่หนึ่งอัน ทำเช่นเดิมนะครับนักเรียน ใช้ไม้เขี่ยลูกชิ้นแหย่เข้าไป แล้วก็ พับลงมาให้เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมเช่นเดิม หลังจากพับตรงนี้แล้วมันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบในวิดีโอเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วทีนี้ ให้นักเรียนกลับด้านอีกแล้วนะครับ ให้เอามุมแหลมด้านบนเนี่ยกลับลงมาด้านล่างนะครับทีนี้มุมแหลมจะเข้าหาตัวเราแล้วนะครับ ด้านบนก็จะเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อกลับด้านเสร็จแล้วให้นักเรียนมันจะมีเนี่ยทั้งหมดสี่แฉกนะครับ ลองลองยกดูจะเป็นลักษณะแบบนี้ ให้นักเรียนพับแต่ละแฉกนะครับ พับให้มันเป็นรอยนะครับ ให้มันเป็นรอย เนี่ยทุกทุกแฉกหรือทุกกลีบนะครับ พับให้มันเป็นรอยหมดเลยนะครับ มันจะได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เนี่ยพับไปพับมานะครับ นักเรียน ให้มันเป็นรอย อ่าหลังจากนั้น เราก็จะ เมื่อได้แบบนี้แล้วมีรอยแล้วนะครับ ทีนี้ให้นักเรียนหยิบขึ้นมาทีละ ทีละปีกแล้วกันเนาะ เรียกเป็นปีกเนี่ยนะ มันมีทั้งหมดสี่ปีกนั่นเองเนี่ยเห็นไหมนะครับ เอาขึ้นมาปีกหนึ่งก่อน แล้วใช้นะครับ ให้นักเรียนใช้นิ้วโป้ง ดัน หรือถ้าให้ง่ายๆ เอาไม้เสียบลูกชิ้นนะ แยงเข้าไปอีกนะครับ มันจะได้พับง่ายขึ้น แล้วก็กดกดด้านบนนะครับลงไปนะครับ อ่านี่เป็นเคล็ดลับที่ทำให้ง่ายขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ อ่า แล้วทำไงต่อ เนี่ยตรงช่องนะครับ ช่องนี้นักเรียนพับเหมือนกับพับนกเลยนะครับ ให้นักเรียนดันมุมทั้งสองข้าง อ่าหรืออาจจะ ดูนะครับ พับทีละข้างก็ได้นะครับ พับเข้าไป เนี่ย นะครับ พับเข้าไป ทั้งสองข้างนะครับ พับเข้าไปเหมือนกับเราพับนกนะครับ นักเรียนอย่างนี้นะครับ อ่าเข้าไปแล้วทั้งสองข้าง นี้จะเหลือด้านล่าง ด้านล่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เราก็รีดให้มัน ให้มันแบนนะครับ ทั้งบนทั้งล่างรีดให้มันเรียบ แล้วก็จับไอ้ตรงที่มัน แหลมออกมานี่พับกลับไปด้านบนนะครับ ตอนนี้นะครับเสร็จแล้วหนึ่งกลีบนะครับสำหรับดอกส้ม ทีนี้ยังเหลืออีกสี่กลีบก็คือสี่ปีกนะครับอันนี้พับเก็บไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วหนึ่งกลีบ อ่ามันก็จะมีกลีบที่สองโผล่มานะครับ ทำเช่นเดิมนักเรียนก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับแหย่เข้าไป แหย่แล้วก็ นะครับอ่า แหย่ลงไปมันก็จะทำให้พับง่ายขึ้นนักเรียนก็ นี่พับลงไปให้มันเป็นลักษณะเหมือนถ้วยไอติมแบบนี้นะครับสามเหลี่ยม หลังจากนั้นก็ทำเช่นเดิมเนี่ยตรงนี้จะมีรูมีช่องใช่ไหมครับให้นักเรียนกดเนี่ยมุมด้านซ้ายและด้านขวานะครับ พับเข้าไป พับและรีดนะครับเหมือนกับเราทำไอ้พับนกนะครับคล้ายๆกันเลย เนี่ยพับและรีด มันจะมีมุมแหลมเกิดขึ้นใช่ไหมครับตรงกลาง เราก็พับมันขึ้นไปอย่างนี้ นะเนี่ยเสร็จแล้วนะครับอีกหนึ่งกลีบแล้วก็พับครึ่งเก็บไว้นะครับรีดให้ดี อ่ะยังเหลืออยู่อีกสองกลีบสุดท้ายใช่ไหมครับพับเช่นเดิมเลยนะครับนักเรียน แหย่เข้าไปหรือใครไม่ใช้ไม้ก็ใช้นิ้วก็ได้นะแหย่เข้าไปแล้วก็พับ นะครับ พับลงมาเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนไอติมเหมือนถ้วยไอติมโคนนะครับแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็มันจะมีช่องอย่างนี้ใช่ไหมครับ นักเรียนก็มุมพับมุมด้านซ้ายและด้านขวานะครับพับเข้าไป นะครับ ใครไม่เข้าใจก็ลอง เปิดดูหลายๆรอบนะครับพับเข้าไปแล้วก็ รีด ให้มันเป็นลักษณะ เหมือนกับนักเรียนพับนกนะครับมันจะมีอยู่กระบวนการคล้ายๆกับการพับนก นี่ด้านล่างจะเกิดมุมแหลมตรงกลางนะครับนักเรียนก็หักมันขึ้นไปข้างบนนะครับ เนี่ยเสร็จอีกกลีบหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วพับครึ่งนะครับพับครึ่งให้มันเป็นรอยอ่า แล้วก็จะเหลือกลีบสุดท้ายเนี่ยมันจะเหลืออัตโนมัติของมันเลย นักเรียนก็ใช้เทคนิคเดียวกับครูก็ได้นะครับใช้ไม้เสียบลูกชิ้น แหย่เข้าไปให้สุดนะครับมันก็จะทำให้พองเกิดขึ้นนะครับเกิดความพอง พองตัวแล้วก็จะกดลงไปได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะกลีบสุดท้ายแล้วนะครับนี่ใช้นิ้วโป้งแหย่เข้าไป พับด้านซ้ายและด้านขวาที่เป็นมุมนะครับเข้าหากัน นี่ ตรงเนี้ยนักเรียนจะสับสนนิดนึงบางคนจะไม่เข้าใจนะครับ แต่ลองฝึกดูเปิดดูหลายๆรอบก็จะเข้าใจเองนะครับ นี่เราก็จะมีมุมแหลมๆอยู่ตรงกลางเกิดขึ้นนักเรียนก็กดมันขึ้นไปด้านบน นะครับ แล้วก็เสร็จหมดแล้วนะครับทั้งสี่กลีบเราก็ค่อยๆพับนะครับพับรีดไล่ไปทุกกลีบเลยนะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นรอยนะครับ ทำไมถึงต้องเป็นรอยถ้าเป็นรอยแล้วเวลาเราม้วนกลีบมันจะ ขึ้นรูปสวยแล้วก็จะอยู่ตัวนั่นเองนะครับ อ่านี่เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีทั้งหมดสี่กลีบ นักเรียนบอกว่าดูยังไงถึงสี่กลีบ อ่ะนักเรียนก็ดูตรงมุมปลายแหลมเนี่ยมันจะมีเหลืออยู่สี่ด้านนะครับสี่กลีบนั่นเอง ให้นักเรียนไม่ต้องไปคลี่ออกนะ ให้นักเรียนใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ค่อยๆหมุนจากปลายของกลีบนะครับ หมุนไปเลยนะครับ ให้มันโค้งที่สุดนะครับ ดอกแก้วมันจะสวยนะครับ อ่าเนี่ย เสร็จแล้วนะครับเนี่ยหนึ่งกลีบ ให้นักเรียนม้วนไปเรื่อยๆให้ครบสี่กลีบ มันก็จะเป็นดอกแก้วขึ้นมาเองเลย โดยที่ไม่ต้องจับมันคลี่ออกนะครับ มันจะบานไปในตัวของมันนะครับ หลังจากเราใช้ ไม้เสียบลูกชิ้นตัวนี้นะครับ ม้วนมันก็จะบานเองเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เข้าใจนะครับนักเรียน ไม่เข้าใจก็ถามครูได้ในชั่วโมงนะครับ หรือถ้าไม่เข้าใจอีกนะครับ เอ่อ เล่นเกมเยอะไปหน่อยนะครับ ไม่เข้าใจก็เปิด ว่างๆก็ลองเปิด ไอ้ YouTube ของครูดูนะครับ วิธีการพับค่อยๆดูช้าๆนะครับ ดูหลายรอบมันก็จะเข้าใจเอง เนี่ยคือดอกแก้วนะครับ เห็นไหม มันจะบานเองเลย เนี่ยทำจากธนบัตรใบเดียวเท่านั้นนะครับ เราก็จะไปเข้าช่อประมาณสามดอกนะครับ ทำส่งครูก็ประมาณสามดอก ถ้าใครจะทำดอกนี้นะครับ ก็รีบทำได้เลย หลังจากครูตรวจงานแล้วนะครับ ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ให้รีบทำส่งด้วย มีเวลาถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ให้รีบส่งนะครับ อ่ะ อันนี้คือดอกแก้วหนึ่งดอกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ครบสามดอกนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียน ดอกแก้วของครูนะครับ ครบสามดอกแล้วนะครับ เห็นไหมดอกมันจะไม่ใหญ่มาก ดอกมันจะเล็กๆนั่นเอง ทีนี้นักเรียนก็เอาไปประดับตรงไอ้ตัวที่ครูให้ทำตั้งแต่แรกนะครับ คือช่อดอกไม้นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมติด กาวสองหน้าหรือเทปใสชนิดไม่เหนียวไว้ข้างล่างนะครับ มันจะทำให้ยึดติดกับช่อของเราได้นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากเข้าช่อเรียบร้อยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นดอกค่อนข้างจะเล็กนะครับสำหรับดอกแก้วนะครับ นักเรียนก็ทำได้นะครับ แล้วก็ประกอบช่อแบบนี้เพื่อที่จะเป็นของขวัญของฝากเช่นเดิมนะครับ ครูว่าตัวนี้น่ารักดีนะครับ นักเรียนก็ทำให้เพื่อนก็ได้นะครับ ในวันเกิด เราจะให้เพื่อนหนึ่งร้อยบาท เราก็ใช้แบงค์ยี่สิบห้าใบนะครับ ทำห้าดอกพอดีเลยหนึ่งช่อนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม มีโบผูกด้านล่างก็ยิ่งน่ารัก มีการ์ดเล็กๆนะครับ เขียนให้เพื่อนนะครับ เพื่อนก็ เอ่อจะอืมแบบว่าภูมิใจดีใจมากนะครับ ได้ของขวัญจากเราสวยงามแล้วก็มีคุณค่าด้วยนะครับ แถมยังมีราคาด้วยครับ ใช้ซื้อขนมได้นะครับนักเรียน สำหรับวันนี้นะครับ การทำดอกส้มหรือดอกแก้วนะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับครูขอคิดก่อนว่าจะให้นักเรียนพับดอกอะไรต่อนะครับ ซึ่งน่าจะเจอกันอีกน่าจะไม่เกินสองอาทิตย์นะครับ ก็จะสอบปลายภาคแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะเจอกันอีกก็ต่อเมื่อนักเรียนลง โรงเรียนเสรีนะครับ เสรีเทอมสองนะครับ ภาคเรียนที่สองนั่นเองนะครับ สำหรับม หนึ่ง เทอมสองจะเป็นเสรี ของชำของชำร่วยนะครับ เสรีของชำร่วยนั่นเองนะครับ ถ้าใครยังสนใจจะเรียนกับครูต่อในเสรีนะครับ ก็ พยายามลงให้ทันนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ